สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your friend is a doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับเพื่อนของท่านครับรายการ Your friend is a doctor เป็นรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะครับที่คุยกันสบายๆสไตล์มีเพื่อนเป็นหมอนะ วันนี้เป็นเช้าวันอังคาร <laughs> ลืมวันลืมคืนวันอังคารที่11สิงหาคมพุทธศักราช2563นะครับก็เข้าใกล้วันแม่นะพรุ่งนี้เป็นวันแม่นะครับวันที่12สิงหานะ วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่องนะเกี่ยวกับวัคซีนนะครับนะที่อัปเดตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโดยแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะ เมื่อวานมี fake news ที่เกี่ยวกับวัคซีนด้วยนะผมคิดว่าเป็น fake news นะครับแต่เพื่อนๆลองตามดูแล้วกันแล้วก็มีข่าวที่น่าแปลกใจอยู่ข่าวหนึ่งครับเพื่อนๆครับคือเมื่อวานเนี่ย มีข่าวที่ จากญี่ปุ่นเนาะ เหมือนกับเป็นคือผมได้ข้อมูลเนี่ยมาจากแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้นะครับ แต่ว่าข่าวเนี่ยฟังดูก็แปลกนิดนึงนะว่ามีที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการตรวจสกรีนคนที่เดินทางไปสนามบินนะครับ แล้วก็พบว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคนไทยนะที่เดินทางไปญี่ปุ่นนะครับลงเครื่องที่ฮาเนดะนะครับ แล้วก็มีการตรวจสกรีนที่สนามบินเนี่ยพบว่าติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ใครที่อยู่ญี่ปุ่นฝากเช็คข่าวหน่อยสิครับเป็นรายที่661ของเมื่อวานนะญี่ปุ่นติดเชื้อพันกว่ารายนะ1,030 กว่ารายนะครับเมื่อวานนะแต่ว่ามีรายที่661เนี่ย เป็นคนไทยนะครับซึ่ง อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เดินทางไปถึงญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตรวจพบเชื้อโควิด -19 นะคือที่ผมบอกว่าแปลกก็คือว่า ในประเทศเราอ่ะเราไม่พบเชื้อไงไม่พบเชื้อโควิด -19 นะครับทำไมจึงไปตรวจเชื้อคนไทยเจอที่ญี่ปุ่นได้อันนี้ผมว่าแปลกนะอันที่2เอ๊ะทำไมยังมีสายการบินที่เดินทางไปที่ญี่ปุ่นได้ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมเป็นกิจธุระอะไรนะไม่รู้เป็นนักธุรกิจหรือเป็นสถานทูตหรือเป็นอะไรสักอย่างนะ ก็ยังเดินทางไปได้นะคงไม่ใช่การท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ แล้วอันนี้ก็คือแปลกที่ผมสงสัยนะแต่ปัญหาที่ว่าผมว่าแปลกแต่ว่าข้อมูลเนี่ยดันมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะ ผมก็เลยฝากเพื่อนๆเช็คนิดนึงแล้วกันนะครับว่าข่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ คนที่ญี่ปุ่นน่าจะพอรู้ได้นะรายที่661นะครับเมื่อวันที่10สิงหานะเขาบอกเป็นคนไทยที่บินมาจากเมืองไทยบินไปญี่ปุ่นนะแล้วก็พบการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ถ้าสมมุติว่าข่าวนี้เป็นจริงนะ อ๋อขออภัยนะครับบินเข้าไปวันที่8สิงหานะครับเพื่อนๆครับ8สิงหานะ ถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะครับก็ โอ้โหต้องระวังเลยอะแสดงว่าคนที่มีเชื้อโควิด -19 เนี่ยยังปะปนอยู่ในสังคมของเรานะครับเพื่อนๆยังจะต้องใส่หน้ากากนะอนามัยนะอย่าเพิ่งประมาทนะเห็นมีคนบอกว่าวิ่งที่สวนลุมไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็จริงๆก็วิ่งใส่หน้ากากไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ว่า ก็ต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ <coughs> แล้วก็ยังคงต้องกินของร้อนเนาะ นะนโยบายส่วนตัวเราก็ดำเนินต่อไปกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือข่าวนะอันแรกนะที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ข่าวที่2อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับวัคซีนนะครับเมื่อวานเนี่ยมีข่าวใน Facebook มาว่าวัคซีนจีนเตรียมผลิต220ล้านโดสแรกแล้วก็เตรียมจะกระจายไปให้ทั่วโลกเลยภายในเดือนกันยายนแล้วก็ขายที่ราคาต้นทุนด้วยนะตัดหน้าอเมริกานะครับ ผมอ่านข่าวแล้วผมก็ดีใจนะพูดจริงๆนะแต่ว่าผมยังหาแหล่งที่มายืนยันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่รู้ข่าวนี้จริงๆก็แจ้งมาให้ผมทราบด้วยแล้วกันนะเขาบอกจีนเนี่ยกันยาจะเสร็จนะ รัสเซียนี่ก็กันยานี้นะครับ ผมยังพยายามหาแหล่งที่มาของข่าวเนี่ยยังดูแหล่งที่มายังไม่ค่อยดูน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะผมก็เลยยังไม่กล้ามายืนยันให้นะครับแต่อันนี้ยืนยันนะอันนี้อาจารย์หมอธนรักษ์ผลิพัฒน์นะครับท่านเป็นรอง <coughs> อธิบดีกรมควบคุมโรคนะก็กล่าวถึงความคืบหน้าในการพัฒนาวิจัยวัคซีนนะครับท่านเชื่อว่าอีก6เดือนเนี่ยนับจากเนี้ยจะมีวัคซีนที่ใช้ได้นะ ในเนื้อข่าวบอกว่าตอนนี้นะวัคซีนที่เริ่มทดสอบในมนุษย์แล้วเนี่ยมีประมาณ38ชนิดนะครับ38วัคซีนนะ ระยะที่1เนี่ย18วัคซีนนะครับก็ทดสอบในกลุ่มคนไม่เกิน100รายระยะที่2เนี่ยจำนวน12วัคซีนนะครับก็ <coughs> พอคนผ่านการทดลองระยะที่1แล้วเนี่ยก็จะเอาคนที่แข็งแรงนะอาสาสมัครที่แข็งแรงเนี่ยมาฉีดวัคซีนในจำนวนที่มากขึ้นนะครับหลากหลายขึ้นนะ อายุช่วงอายุก็กว้างขึ้นนะครับ เพื่อดูความปลอดภัยและการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะถ้าผ่านระยะที่2ได้เนี่ยก็จะเข้าสู่ระยะที่3นะอันนี้มีอยู่7วัคซีนในโลกนี้นะครับเช่นการทดสอบในสหรัฐอังกฤษและมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับโดยนำวัคซีนระยะที่2เนี่ยมาทดสอบว่าวัคซีนเนี่ยจะสามารถที่จะป้องกันโรคได้หรือไม่นะก็มาฉีดในอาสาสมัครสุขภาพดีนะครับก็มีฉีดวัคซีนหลอกด้วยกับบางรายนะครับ ก็เป้าหมายก็ว่าป้องกันโรคได้ใน6เดือนหากทำได้องค์การ อาหารและยาสหรัฐก็จะจดทะเบียนขึ้นทะเบียนให้นะ อาจารย์บอกว่าขณะนี้มีการใช้วัคซีนในวงจำกัดจำนวน1วัคซีนมาจากประเทศจีนนะครับโดยผ่านการวิจัยระยะที่1และ2เท่านั้นนะยังไม่ได้เข้าสู่ระยะที่3เพื่อพิสูจน์ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่ทางการจีนเนี่ยอนุมัติให้ใช้ในกองทัพทหารจีนได้นะ ก็ดีเหมือนกันนะทหารคงเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วนะ คาดว่าจะมีวัคซีนใช้เร็วที่สุดนะคือ6เดือนนับจากนี้นะอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะครับโดยจะเป็นวัคซีนระยะที่3นะ แล้วก็จะมีวัคซีนตัวใดตัวหนึ่งใน7ตัวเนี่ยนะที่จะผ่านมาให้เราใช้ได้นะครับ ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขมีความพยายามอย่างเต็มที่ทั้งการสนับสนุนการวิจัยและเตรียมจัดหาวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับในระหว่างที่รอวัคซีนสิ่งที่ต้องทำก็คือเตรียมความพร้อมนะทั้งระดับบุคคลองค์กรและชุมชนเพื่อให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์โดยต้องเตรียมความพร้อมและไม่ตื่นตระหนกมากเกินไปหากพบผู้ติดเชื้อใหม่อีกครั้งนะ ในความรู้สึกผมเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะที่จะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะในความคิดของผมนะ ก็เพราะว่า ผมว่านะการคือในประเทศเราอ่ะดูเอาจริงๆอ่ะปลอดภัยแหละนะแต่ว่าข้างนอกประเทศเนี่ยดูมากมายเหลือเกินนะวันนี้ทะลุ20ล้านไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับนะ เอาอีกข่าวเกี่ยวกับวัคซีนแล้วกันนะวัคซีนอันนี้บอกว่าวัคซีน6ตัวเริ่มทดลองระยะที่3รัสเซียประกาศเตรียมผลิตนะ <laughs> รัสเซียประกาศเตรียมผลิตเลยนะครับก็เนื้อข่าวบนก็เหมือนเดิมนะก็เข้าสู่ระยะที่3นะครับแต่ว่ามีข่าวที่ต้องพูดเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าที่ประเทศรัสเซียนะ รัสเซียเนี่ยบอกว่าทำสำเร็จเตรียมผลิตวัคซีนโควิดเดือนหน้านะครับ อันนี้ถ้าเป็นข่าวที่เป็นความจริงเนี่ยโอ้โหน่ายินดีมากๆนะอ่านดูข่าวให้ฟังนะครับข่าวนี้ผมได้มาจาก The Bangkok Insight นะครับ Bangkok Insight นะ ประเทศรัสเซียจะมีความก้าวหน้านะครับในการผลิตวัคซีนโควิด -19 ไม่แพ้ชาติอื่นๆนะ โดยประกาศแผนการผลิตและรณรงค์การฉีดวัคซีนนะครับแล้วนะครับ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ากลุ่มอาสาสมัครทดสอบวัคซีนโรคติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามีภูมิต้านทานเชื้อไวรัสหลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบนะครับ ผลการวิจัยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าอาสาสมัครทุกคนมีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันหลังเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ อันนี้คือข่าวที่วัคซีน เนี่ยนะครับคุณทัตยานาโกลิโควานะครับท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัสเซียเนี่ยนะครับบอกว่าวัคซีนตัวนี้เป็น1ใน2วัคซีนในโควิด -19 ที่เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่สุดนะพร้อมเสริมว่ามีแผนจดทะเบียนวัคซีนดังกล่าวภายในเดือนนี้นะครับก่อนจะเริ่มต้นผลิตในเดือนกันยายน 2563 นะ ในขณะที่วัคซีนอีกตัวหนึ่งซึ่งพัฒนาโดยศูนย์วิจัยไวรัสและเทคโนโลยีชีวภาพรัสเซียนะครับหรือเวกเตอร์เนี่ยคาดว่าจะได้รับการจดทะเบียนในเดือนกันยายนและเข้าสู่การผลิตในเดือนตุลาคมนะ ก็อันนี้จริงๆแล้วถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีข่าวโรงงานผลิตวัคซีนอยู่ที่กรุงปักกิ่งเนี่ยก็เตรียมพร้อมแล้วนะที่จะผลิตวัคซีนนะครับ ก็แข่งขันกันทั่วโลกการแข่งขันอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ต้องแข่งกันในเรื่องอย่างนี้แหละนะใครเสร็จก่อนก็ยินดีทั้งนั้นนะครับผมถือว่าการแข่งขันเนี่ยในด้าน ไม่ว่าจะฝั่งอเมริกายุโรปนะหรือจะฝั่งบ้านเรานะจีนรัสเซียเนี่ยผลิตได้ก่อนก็เป็นคุณอนันต์กับโลกนี้ทั้งสิ้นนะครับก็สรุปว่า วันนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันนะ ว่าคาดว่าเร็วที่สุดก็ประมาณสัก6เดือนนะครับ6เดือนก็อันนี้เดือนอะไรล่ะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะต้นปีหน้ายังไงก็คงมีวัคซีนใช้แน่ๆนะครับ อันนี้ก็คือเร็วที่สุดของกระทรวงสาธารณสุขคาดนะแต่ที่รัสเซียกับประเทศจีนเนี่ยก็ยังยืนยันนะว่าอาจจะได้ใช้ก่อนนะเขาว่าเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ยจะมีการผลิตวัคซีนให้ใช้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็รอดูก็แล้วกันเนาะแต่ใจผมมาคิดว่าน่าจะเร็วนะเพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยจีนไม่พลาดอ่ะจีนรัสเซียเนี่ยเร็วอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเสร็จก่อน ทางฝั่งอเมริกาซะด้วยซ้ำไปนะก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะก็มีข่าวที่อ่านมาน่าเชื่อถือได้ไม่น่าเชื่อถือได้ผมก็คอมเมนต์ไปทุกข่าวนะครับอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อทุกอย่าง 100% นะบางทีผมอ่านข่าวผมก็ยังไม่เชื่อผมก็จะบอกเพื่อนๆไปนะว่าเช็คข่าวก่อนเช็คข่าวก่อนนะครับเพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ